สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถเก๋งซีดาน 4 ประตูแบรนด์หลักเข้ามาใหม่นะคะ ถือว่าเป็นรถเก๋งยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นกับราคาเบาๆผ่อนสบายนะคะ มารีวิวให้ชม ซึ่งตัวรถสีดำนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios รุ่น 1.5 ตัว E นะคะ ได้เป็นรถปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 259,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 ปลายๆ 5,000 ต้นๆ ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้าและจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการเลือกผ่อน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองป่ะเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนหลังปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัวรถสีดำคันนี้นะคะ เป็น Vios โฉมเจนที่ 2 นะคะ ได้เป็นรถปี 2012 หรือเรียกง่ายๆเป็นโฉมหน้ายิ้มนั่นเอง ซึ่งการออกแบบด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะปากยิ้มนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียม ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง เพื่อบ่งบอกว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ใหญ่นะคะอะไหล่ของเขาไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยมาพร้อมหมายเลขทะเบียนคอระฆังคอควาย 603 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้น ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟนะคะ อันนี้ชุดโคมไฟเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการขัด แต่จะต้องมีการปรับสภาพให้ชุดโคมไฟเนี่ยได้ใสใหม่วิ้งกว่าเดิมด้วย ถัดมาด้านล่างนะคะ มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 15 นะคะเป็นแม็กซีรูของแท้จากโตโยต้าเลย ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 33 ปี 2021 นะคะ ก็ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ รหัสยางของตัวรถคันนี้นะคะ 18560R15 นะคะ ก็เป็นขนาดยางมาตรฐานของตัวรถคันนี้เลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานต่อมาที่ด้านแก้มนะคะ มีการติดตั้งไฟเลี้ยวมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรโครเมียม ติดไว้ที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นั่นเอง นั่นก็คือ VVTi ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบสีดำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตกแต่งไฟเลี้ยวที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป แล้วก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าเพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวดูให้ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบ และสีของตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดและที่สำคัญตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอน ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 ด้วย ในส่วนของกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน สำหรับไฟท้ายของโฉมเจนที่ 2 นุ่นบอกเลยนะคะ ว่าชุดโคมไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน และมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นของเขา นั่นก็คือ Vios ตรงกลางจะเป็นโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง และด้านขวาจะเป็นตัว E นะคะ เป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นเอง ถัดมาในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ และที่สำคัญมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของ เซ็นเซอร์ตัวนี้เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถเปิดจากภายในก็ได้ หรือว่าใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลย และห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ถือว่าไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะ ขนาดกำลังดี มาพร้อมกับถาดยางรองท้ายด้านหลังนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ ให้ติดรถไปเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ พอเปิดมาด้านล่างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเอง สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมว่ารอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเปลือกไข่นะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบนะคะมาดูกันอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมๆ สีเสมอกันทั้งหมด เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ ซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องรถจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ เราไม่นำเข้ามาขายอย่างแน่นอน สำหรับตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เป็นสีดำสีเดิมเลยให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เป็นน็อตสีเดิม ฝากระโปรงด้านท้ายเดิมแท้จากโรงงานเขาก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลย แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน และก็ไม่เคยนำไปทำสี รายละเอียดหลักๆโครงสร้างต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีเลยสำหรับรถปี 2012 คันนี้นะคะ ต่อมาเราเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน สำหรับแผงประตูด้านในเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีเทานะคะ ตกแต่งด้วยสีเบจ มือเปิดประตูด้านในเป็นสีเทา ถัดมานะคะ มีในส่วนของตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อก และกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ถัดมาที่ด้านขวาตรงนี้สามารถกดลงไปได้เลยนะคะ จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเอง มีที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย 3 ก้านมาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวน 1 คู่หน้านั่นเอง เราไปดูกันต่อเลยในคอนโซลตรงกลางสำหรับตัวนี้นะคะ Vios โฉมเจนที่2นะคะ เรือนไมล์จะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางแบบนี้เลย ตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2012 เลขไมล์อยู่ที่ 235,510 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้มีการเขี่ยการกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะ ค่อนข้างสมเหตุสมผล ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องเสียง CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลย ยังใช้งานได้เป็นปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได ต่อมานะคะนี่ถัดจากตัวเกียร์มาเราจะเจอในส่วนของไฟตัดหมอก แล้วก็ช่องเสียบสาย AUX นะคะ ก็อันนี้ก็คือมีมาให้กับตัวรถเลย ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเบาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้าง เพราะว่าตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้าใหม่เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะคะ ก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันก่อน ต่อมาที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้น แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ นั่งเหยียดเท้าได้สบาย ส่วนเพดานด้านบนค่อนข้างสะอาดนะคะ รอยขีดข่วนอะไรเงี้ยคือไม่มีเลย และสุดท้าย ที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ขนาด 1,500 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบตระกูล 1 in Z นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องมาแต่อย่างใดเลย สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร ในส่วนของน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะคะน็อตแก้มก็เช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์คานซ้ายนะคะ เดิมเดิมเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยเนาะ สำหรับด้านหน้าก็คานเดิมๆเช่นเดียวกัน ต่อมาที่น็อตแก้มฝั่งด้านขวา เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวา สภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มและน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลย แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรง เห็นไหมคะว่าน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน มีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน และสุดท้ายสติกเกอร์ 3 จุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สี สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน และสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลย อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้กับ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 259,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ